นุกนุกนุก
อย่ามาตำหนิข่อยได้ ข่อยบ่มีเงินซื้อ
เขาเขาก็ไม่ได้
ข่อยบ่มีเงินซื้อส่ง
เขาก็ไม่ได้ตำ
ซื้อให้ข่อยนี่เด้อถ้ามีเงินหลายส่งมาเดี๋ยวข่อยจะซื้อส่งให้ใส่แบบไรก็ได้แบบนี้ โอเคเด้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อยายเด้อ
เออไอ้ชื่อชงเฮ็ดหันไอ้ติ่งเลย
แล้ว ใส่เกงในบ่ ใส่ชุดว่ายน้ำด้วยบ่
เออเฮ็ดหันไอ้ติ่งเนี่ยเลย
ยือเด้อฝากเงินมาเด้อ ซื้อไปซื้อมาใส่ให้เบิ่ง มันจะได้งามจะได้ดูดีน่ารัก
อืม
โอเค
เราไม่ได้เว่าเราไม่ได้เว่าแต่เจ้าได้เราเว้าคอยพร้อม
ส่งคนเขาใส่เด้
อ่า
มา
บ่เจน
ฮัลโหล
อืมอันเงินเป็นหยังก็เราก็เรียกฮะ
อืม
สบายดีเด้อป้าลุง
สบายดีเด้อป้าลูก
<laughs> เบิ่ง มันบ่แม่นเด็กน้อยเด็กนี่ได้เล่นนะ
สบายดี ทุจ้าลูกทุจ้า
<laughs> ทุจ้าเลยหรอก
เบิ่งเบิ่งสิเว้า
เสียงจูบเพิ่น
สบายดี
เองแล้ว
เอามากินอีกแล้วลูก
หมัวแห้งแล้ว
คนสงบ
เอาเลยค่ะ
เฮ้อ ไปเงื้อติ
อืม
ไปเงื้อหม้อ ไปเงื้อแห้งนี่
เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง ขายของดีเกินนะมีเวลา
ไปเงื้อหม้อ
กินนะลูกกินนะ
กินยังอ่ะ
ไม่อ้วนกินนะ
กินยังกินยัง
ไปหาไปตัว
โอ้โอ้ยดมไหมเอา
อืมสั่งกำลังวิววานนี่ เนาะ
เห็นยังเยอะ
<laughs> อยู่ประมาณนี้แหละปะลู เจ๊นมาเบิ่งแน่
สบายดี
น่าจะซื้อมาให้อ่ะเงินตัวนึงอ่ะนี่
เอาแต่ยังบอกบิวเช้านี้คือว่าชื่อใหม่อ่ะตัวนึงเหรอ
<laughs> ได้บ่ อ่าน บ่เห็นโตมันเพิ่นเว้าเพิ่นได้ แต่งชมมะขามมากินนึกว่าอยู่
บอกแจ้งแจ้งแน่
แต่งแจ่วข้นๆไปไป
คืออันว่ามียังค่าในข้อนี่
ฮะ
แขวบิง
เอามึงบ่กินก็บ่สิกินเนาะ
ว่าก็ว่าแจ้งแจ้งแน่
เจนมาเบิ่งหน่อยเจน
ว่าก็ว่าแจ้งแจ้งแน่
เอามาให้กินแน่องุ่นนะ อืม
ว่าก็คือมันยังค่าข้อนี่
จ้า
แต่ก็ได้อยากได้ดิ
มันสินวานเด้ ให้ก็มาเป็นบาทนี้
อื
จะเอาไปปัวไปแม่
ม
ช่วยไปตู้ประตูไปแล้วนี่ทำยังเว้นนี่
ไปป่วยใช่ป่ะดิ
มองไปตู้ไปไปแล้ว
เปิดจีหาบอยู่
อืม ไปบ่หับนักกว่ามานักกว่าเก่านะ ใช้เอางุ่นมาให้แม่กินได้ลูก
ไม่น่าได้เด้
อืม ไม่แม่กินได้ไหม โอ้มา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 หามาอ๋อ้
โอ แพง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 
เอามามา มาแม่อ้วนมา เจนเจนกินนะ
อ้าว
บอมันจะกินน้ำเจนนี่
ถิ่มกลางมานั่นนี่
เจนมา
ถิ่มใช่ม้อยเนี่ย
กินได้ลูก เจน
แม่ใบกินแน่แม่ใบกินแน่
เดี๋ยวกินนะ
ว่าแน่มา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 
มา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  กินนะกินนะกินนะ
เออโอเคโอเค
อืม มันบ่มีเม็ดเนาะมันก็กินเอากินเอาไหม ยกถ้วยมาพี่ลูก เป็ดนางเงิน
ห่วย
เฉียวมึง <laughs> เป็ดนะเฉียวนะ เจน ฮะ <laughs> กินได้กินนะ อืม
พอได้
เมาอย่างก็คือเมาน้ำ
พอได้อยู่อันเนี้ยอาบน้ำเช้านี่
<laughs>
ประตูว่าเราแบบ
เมาอย่างก็คือเมาน้ำ คือจ้าแท้
นี่นะหัวใจที่แบบว่าประตูเราประตูว่าได้ได้ได้อาบน้ำมา ไป
อืมอะไรคือ <laughs> เป็นไงเจนไอ้เงินนะ อ้าวไรเฮ้ยจุกๆมานี่อะไร อื
Happy birthday to you Happy birthday to you แม่อ้วนมาบ่ถ้วยวะนี่
ม น้ำมาล่อลูก
ว่า ว่า
ฮะ
คือพ่อเนาะ ใหญ่ไหมคือ
ไปนะ
เจนไม่ตู้ว่าอย่าง
เบื้องหน้าเจ้าคือไผลูกไผ ลูกคนดังในประเทศลาว
ไป
น้อยเลย
เบิ้ง ไป แม็ก
อืม
คือพ่อเนาะ
อืม
หาพี่ลูกหาพี่
ไม่ตอนได้หูยีเดียวกันเลย
หลังก็ยังคือ
เออ
ลูกบะแม็ก สาวพร หาเก็บกินไปเงินผู้
ตอนนี้คือขาวเนาะยังเนาะดำเนาะ
เงิน หาเก็บกินคือลูกหล่อ
ไปเก็บได้ไหม
เก็บมาให้แน่ เบิ่งเอานอนเฮียงข้างอยู่โพดโพ หมู่เพิ่น
ฮัลโหล
เนาะ โพดโพบ่ได้แม่นแต่ถ้าไอ้วิวอยู่ก็สิญาติกันมังวิวนี่
งานกันแล้ว
อันเนาะว่าเจนนักกว่าเจ้าอีกได้เจนอ่ะเงินนี่ เฮ้ย
สายไฟมีบ่
แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่ ทุจ้ากันไหนยิ้มหวานยิ้มหวานถ้าแซ่บนะ อืม
สาวได้ลูกชายอีกบ่ลูกชายบ่ลูกนะ
โมโห
ไปละ โอเคนานใช่
ถิ่มบ่แล้วนี่ อืม แซ่บบ่ แซ่บไหม อืม
อร่อย
อืมงำงำงำ อืม เอาเงินนี่ เก็บกินของลูกก่อน <laughs> สาย
วิ
ตั้ง เป็นนักอะ
ส่งแล้ว เป็นหาสิบสองพันค่ะค่าส่งสามพันกีบ
เป็นนักเลยยาย ซื้อแถวเงินน่ะเด้อจากโตเด้อ
ค่าเก็บแก แม่เพิ่มอีกสามพัน
อืม พูน เจนเจนมาฟังเนี่ยนี่
สามพัน อืม ยังคือว่าสาม
นกห้องอะไรนี่ นี่ชมชม เบอร์ มันคือเด้อแฮะ มันมันนี่ฮะเบิ่งอยู่ใส่อะ อืม อืม มันคือเด้อแท้เบิ่ง อืม ลูกไผ่นี่ อืม เบิ่งไหลตีกันก่อนนะ มันสิมุนไปใช้นี่ ฮะ ปะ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  อุ้ย เบิ่งตีก่อนจะบาดเบิ่ง นี่ ฮะ ปะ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 หาแม่ใบปะหาแม่ใบปะ ปะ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  หาแม่ใบปะ อืมบ่อยจับอีกโอ้ยอีหยังงเลย บอ ไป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 บึ้งบึ้งบึ้งเล่นกันนะ
ตั้งหมวกกันน็อกให้ดีบ่
ใช้หมวกกันน็อกนะ
ไปหาอาหารบ่ไม่เยอะ
ไปไปไป ไปนะแม่อันนี้อุ้ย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  ชาติเพิ่นแน่นี่ เบิ่งแน่เบิ่งแน่
ไผดูไผดูมาไม่ไม่ไม่อ้วนนะไม่อ้วนบ่ลูกบ่
ทั้งไปทั้งให้ เบิ่งเอามันก่อน
ไม่อ้วนบ่ลูกบ่เออ
อืม
กินดิบกับดิบไข่ดิบไข่ดิบไข่กินหมากนะ
บ่ เออ
แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่
หมางุนนะ
แซ่บบ่ลูก
เบิ่งสิไปใส่ด้วยนี่ ฮะ มักแค่ได้อันยาอุดยุงกับยาขาหนูนี่นะ
มาแม่นั่ง
เบิ่ง ฮะ ดึงลงมาอย่าง
ได้ชั่วโมงกันนอกนะ หายสิพัน แม่นบ่ พออีแป้งซื้อแสนห้าบ่
เอาเตือเขาสั่งวะ
บ่นะตั้งหัวเมนนะจะได้เป็นนอกใจฉันหมดจะนี่
สั่งเอามันสิถึก ไปนะแม่ เบิ่งเอามันก่อนนะอยู่นี่ มันคือดื้อแท้นี่ ไม่ ให้บ่ได้มันก็แล่นมาใส่มีตู้มันนี่ อือ
คือจะนอนในประตูบ่ลูกฮะ
หือ ยิงอะไร
โอนค่าเครื่องให้ลูก
ไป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 เบิ่งหยังบ่เอานะ ไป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 เบิ่งอันเขาเว้าหยังเนี่ยไป เบิ่งแนว
ตามลิ้นนั่นน่ะลิ้นแจนั่นนะลูก
เฮ้ย แล้วออกมาเด้อเอ้ยหายเด้อ ไอ้บิวหายเด้อ ไอ้บิวหายเด้อ ไอ้บิวหายเด้อเฮ็ดของไอ้บิวเด้อ ฮะ ไปเด้อไปเด้อแม่อ้วนไปป้าได้เถอะเด้อ ไปป้าเจนก่อนเด้อ
คอเร่ ยิงหมอ คอเร่
เอา หาที่สองพัน
ใช่ใช่
มีค่าแพ็คอีกเลยเขาแพ็คแข่งก็ได้เสียเงินเลยเลยนะ
เดี๋ยวเด้อ
แต่ก็บอกว่าแล้วกว่าเนาะจิเว้านั่นยัง
บอกค่าคงค่าแพ็คที่วู้
อืม
เย็นบ่ดิ
ปัตตาลูกกุศะ
ที่ปาผิว
เฮ้ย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  อ้าปวดบ่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
ติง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 
แตงแรงแรงแรงเต็งแรงเต็งเต็งแรงเต็งแรงเต็งแรงเต็งเดี๋ยว แมงไปเอาเครื่องบ่มันนี่ ผัวบอกผัวมาให้แล้ว
มันบ่เบิ่งบินเลย
ฮะ
ส่งบินไปบ่เบิ่งเลย เลยอะไรเลยแล้วแต่สิโม เสียเงินได้ชูติ
อืม ว้าวเดี๋ยวเฮ้ยมันปูนั่งเฮ้ยมันหูจักความเลยนะ
บ่เบิ่งดีกว่าติ เดี๋ยวเห็นได้ยินเสียงมันเป็นรูปภาพไปเลยปริ้งปริ้งไป
อืม
วิ บ่เบิ่งดีกว่า
แต่แรงคอยเบิ่ง
อืมอืมดีเฮ้ย บางแนวแนนปูนั่งนะเงิน กิน
เมื่อบ่
เอาเมื่อยัง
เมื่อจะชื่อ
เมื่อไปยังเมื่ออยู่เพื่อนผู้เดียวนะ
พี่ดอกได้ดิ
อืม
เห็นบ่ป้าว่าอยู่
หัวเริ่มงอก
เราไม่ห้อง
รีบไปเอาหลานไปก่อนที่เมื่อนะไป
เห็นบ่เรามาห้องนะ
ก่อนที่เมื่อนะ มึงที่เมื่อเมื่อเมื่อเห็นยัง อืม
ได้
ก่อนมีเพื่อนคนวะ เอาก็มีอยู่เพื่อนเนาะ
ของข่อยเอามาให้เลยพี่ยัง
มาเลยไปแบบ
เอาข้ามไปชื่ออะไรวะนี่ไหนวะ
อืมใส่เขาให้
โย่
อืม
ฮันเนียว
ฮันแนวโตเลยฮันแนว
แมว
เขาบ่เบิ่งบินฮันแนว
ยังไงเฮ้ยอ่านตามเฮ้ยบ่หันตาม
เอ้ย มันนี่ใส่กระโปรงบ่หรือใส่ถุงฮะ
ไปส่งเฮ้ย
มาเบิ่งดู ใส่คือบ้านคือเมืองอยู่บ่
ได้ส่งเนี่ยเพิ่นหัวใส่กระโปรงวะ
อืม
ว่านี่ไปแล้วไม่ส่งก็เลยเก็บผ้าขี้ริ้วใส่พี่น้องเอ้ย
อืม ใส่ใส่อันนี้ใส่ถุงนอนนะยันมันนั่นบ่ยันโพบ่
อืมเฮ็ดโป
ก็เลยใส่ถุงนอน
เออ
ฮันแนว
เจ้าคือบ่บอกเจ้าคือบ่บอกแล้วแน่ฝากบอกเอฟ
บอกว่า
ซี สาวทองอยู่เด้อพี่น้องเด้อเจ้าตัดของข่อยเด้อขึ้นหน้าเด้อ
อืม
อ่ะข่อยสินอนบอกก่อน
ว่าจะ
นกนกนก
อย่ามาตำนี้ข่อยได้ ข่อยบ่มีเงินซื้อ
เขาเขาก็ไม่ได้
ข่อยบ่มีเงินซื้อชง
เขาก็ไม่ได้ตำ
ซื้อให้ข่อยนี่เด้อถ้ามีเงินหลายส่งมาเดี๋ยวข่อยจะซื้อส่งใส่แบบไรก็ได้แบบนี้ โอเคเด้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อยายเด้อ
ว่าไอ้ชื่อส่งเฮ็ดนั่นไอ้ติ่งเลย
แล้ว ใส่เกงในบ่ใส่ชุดว่ายน้ำด้วยบ่
เออไอ้นั่นไอ้ติ่งเนี่ยเลย
ซื้อเด้อฝากเงินมาเด้อ ซื้อไปซื้อมาใส่ให้เบิ่ง มันจะได้งามจะได้ดูดีน่ารัก
อืม
โอเค
เราไม่ได้เว่าเราไม่ได้เว่าแต่เจ้าได้เราเว้าคอยพร้อม
ส่งเพิ่นเฮาใส่เลย
อ่า
ว้ามีอ้วนมันเป็นสามสี่หมากโห
ฝากมามันครบเด้อ
เก็บให้ร้านแน่ หมางุน
โอ้ย
มาหาอยู่กินนี่
เบิ่งกัน
อ่ะลูกอ่ะงุนเนี่ย
เอาเนี่ยโอ้ย
มึงแน่นปูปูแล้วมันนั่งนะไป ปูแล้วมันนั่งน้องแนงแน่แน่ แน่
นั่งลงลูกนั่งนั่งลง
แน่
นั่งลงลูกนั่งลง
เอาวางวางไว้ละสินั่งสินั่งฝัดผู้ขี่บ่เถิงบ่นี่มึงเนี่ย
เอา นั่งลงเป๊ะ
เอาลูกอ่ะงุนนี่เจน นี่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 
โอ้ยเพื่อนยาวมันไหนกัน
นี่ เอานี่ นี่
นี่คือเจนี่แม่นบ่
เย็นนี่ แมวแมวแมวนี่นี่นี่ มัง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 นี่ <laughs> เอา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 นี่ มาลีนานนาน
มึงในส่งเท่คือหยัง
จับมาเถอะ คนมันเท่เนาะ คนมันเท่เห็นใดก็เท่ขี่กับตัวเองก็เท่ เอาดูเอา
หอมเสียดี
เจน
อืม
ตัวประเภทได้จะอาบขี่อ่ะ
อืม <laughs> เปิด
อืม ขี่ข้อทั้งก้นเลยจังอาบพี่
<laughs> อาบทั่ววัดได้ทั้งหลังเลย เฮ้ยว่ะ มีเงินไปซื้ออันชื่อขนมเวียดไปไปขายมันนะ <laughs> ไปอย่าปากออกมาเลยสิ
อย่าปากนอนเด้ออย่าปากอย่าปาก
แน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่ง
อย่าปากอ่า
เอามันก็
ไม่เด้ร้านข่อยความหูค่ะนะ
บ่ต้องฝากนะมันสิ
อย่าปากค่ะ
มันเดียวมึงมากไปเลยวันเลยวันนี้
ใจ
มึงมากไปเลย
อืม เห็นไหม น่ะนางว่า
เลยจับกล้องหน้าก็ต้องทีไรเบิ่งเตี้ยกดอยู่
หืม
จับกล้องลงทีละวัน
น้อยเนาะจักแล้ว กล้องเธอบริกล้องเธอ
โอ้
นี่เงี้ยว่าไปตู้ห้องนะบอ
กบ
บอม จนนั้นเอาเงินชักแรกๆเขาเลยค่ะ อ่าเออ ชักแรกๆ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 แล้วฮะ
เย็ดว่ามาโยกเยกนี่ มาโยกเยก
ตกมานั่นก็พอแล้วอีกแหละ
ไหน หัวแตกก็
อืม
ช่อแหลมลูกไพร
เห็ดธรรมชาติดติ
อืมปล่อยมันซะ นี่นะมาโยกเยกนี่เจ๊
อืม
โยกเยกเอ้ย
น้ำท่วมเมฆดอกกระต่ายลอยคอ
กระต่าย
น้ำท่วมมีคนได้นี่
อ่ามาหางอกอดคอโยกเย
น้ำ ถ่วมนี่เอาบ่
ก
มีคนได้นี่
เอาบ่นี่โยกเยก
อืม
ฮันแนว
เอาบ่
เฮ้ยเฮ้ย
เอาบ่ให้น้ำผักด้านแตกเอาบ่ เอาบ่
มื่อนี้คือบ่มีไผมัดผมให้ว่าหัวชียังนึง
นี่ไปอีกนี่นี่ไปนี่อุ่น
อืม
อุ
อื่
น
มนี่การ์ตูน
คือตุ๊ตุ๊วะ
เปิดแม็กใหม่
ไปเลยเอาเงินรับผิดชอบ
เปิดเปิด
เอาเงินเป็นคนเปิด
นางอีดี
เปิด เกือบอาบขี้อีก
โอ้
เปิด
เอาเงินเป็นคนเปิด
นานหูจักความเป็นอย่างนี้นาน
เปิด โอ้ยไปหาแม่เบิ่งหน้าน่ะ
ไปหาในอ้วนได้นี่เด้อเด้อ
นานหูจักความเป็นอย่างนี้
ไปเบิ้งเอาเอาไปหาใคร
ให้ให้ให้แม่ซีมเบิ่งก่อนนะน่ะหันก้นไปทางแม่ใบก่อนนะน่ะ โอ้มาเอามาชมนี่ลูก
อย่านางเด้อ
โอ้นั่งกันเนาะแล้วว่ะ
แกส่งให้
แกมันยัง ปล่อยมันตรง
มันเก่ง
เบิ่งอันยุ่งครบเป็นกาตุ้มทอกระปั้นนี่
เก่งเรียกเป็นกระดาน
เออมันบ่แวบเลยว่านี่เห็นบ่
กลับบ้านดีกูบ๊ายบาย
เอา
รถเด็ด
บ่กินกินชมกันบ่ อืม
สมยังอ่ะ
สมนี่แล้ว
ผมยัง
สมสมเจนนี่แล้วสมมกสมห่อนี่แล้ว
ถมถมมุกถมหอนี่บ่ เออกินโนดเจ็บท้องนู่
อันแนว อันแนวนี่ เฮ้ยเจ็ดมาเฮือนฮะเด้ มามา สุดยอดดีใดดิ
ว่าเจนว่านี่เกี่ยวกับป้าใช่เจน
กูป้าไปหนีแล้วป้าไปแถวนี้แล้ว
นี่นี่ เออบ้านเนี่ยไปใส่เก็บไว้ไป
อืม ไม่ใช่เกือบได้บริญญา
แบตเมื่อแต่เมื่อนี่โก
อันแนว
ไปนี่โก
แค่เออว่าสิไปนั่นค่ะ บ่เปลี่ยนอืมบ่เปลี่ยนบ่
ไปตลาดนะ มันไหนก็ยังอยู่ในเห็น
อืม
เอา
มาหลายๆเส้นนี่เด้อ
เปลี่ยนเพื่อในเด้อ
มาหลายเส้นนี่เด้อพอได้ขายซื้อกระแลมกิน
เปลี่ยนเพื่อในเด้อ
เสร็จยังนะ
เอาไปเปลี่ยน
กี่เคป
พี่เคป
อืม
เออไปเปลี่ยนบ่
ช่วยแท้
เปลี่ยนเป็นไม่งอดบ่
อืม
<laughs>
จากกี่เคปเปลี่ยนเป็นนี่งอด
น้อยกว่าเก่า <laughs> เอ้ยถ้าเปลี่ยนเป็นนั่น ไม่เงาไม่เงาคือยักดิ
ว่าเธอว่ากองยัง
อืม
เธอว่าเป็นยัง
อันนี้
อืม ว้าว
เอา หมอยเบิ่งได้สิฮู้นี่
เออชงมันน่ะเธอว่าเป็นยัง
กระเป๋า
กล่องกระดาษทิชชู่
โอ้งามแท้
คักเนาะ
อืม
สีเขียวนี่คักยัง
อืมอืมอืม
หรือว่า
อืมอืมอืม อืมอย่าคบโม
ครบมาแล้ว
เอ้า
อ๋อ
พ่อแม่เอ้ย
หูดัง
จะอยู่ใช่ดิเจ้าอยู่ใช่ เจ้าอยู่ใช่ช่วยด้วย
ถือกระปั้น ถือกระปั้นเจนนี่ห้องหาพ่อหาแม่เห็นบ่
น้ำตาจะมีปุ๊
<laughs> ดิสอน้ำข้นบ่
ช่วยด้วยช่วย
อ๋อ
ช่วยลูกด้วย
เห็นบ่
น้ำตาจนจิตก มามียังก็ถือคือเจ็บแท้เจนี่นี่
ถือกระปั้น โอ้ถือกระปั้นน่ะ ถือกระปั้นเจนนี่เห็นบ่
เดี๋ยวนี้มันสิออนคักแค่นี้
ห้องหาพ่อหาแม่ไว้บ่ค้าน อ๋อจะ
ห้าสิบห้าไป
เป็นจังไดเนาะเจนเนาะ โอ้ไปนะมีตู้เลยเห็นมีตู้คนถุงยางแล่นดองไปพวก
ไปเด้อ ไปแล้วไปแล้ว
จ้าเอ๋เลยค่ะ จ้าเอ๋ อยู่คนละฟังเลยค่ะ อันเดียวอ่าแล้ว <laughs> แล่นนี้แล่นลี่ ลี่อยู่ก้มเสาอีกขึ้นน่ะขึ้นน่ะ ขึ้นน่ะ กินเพิ่นก็มาฮอดพี่ เออแดนแดนดีอยู่ตู้นะมีตู้จะเอ๋ก็ย่างออกมาจ้ะ อันนี้ <laughs> พอไปตู้หันหาจ้ะแล่นอีก โอ้ยป้อมเลย แบบไหนเออจะไปตู้นะ จะ กิน เอ้ยจอมป้อมเอ้ย ปุ๊ปุ๊ปุ๊
มีตัวตัว
<laughs> กินชมห้วยห้วยที่ พูดพูดพูด เออ หยอกไปตัวนะ
ไปไปกี่นะ
เออ โอ้ไปลีกอกเสาค่ะลีกอกเสาแล้วมันก็มาจะไปตู้ โอ้ยจะเป็นดุย่างเนาะ เออ เอ้ย
เท่เลยมันเห็น
จัดเพิ่นเนาะ ว่าโอเคสบายลุงไงคลิปนี้เขาก็สิขอตัวไปแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทองคือเก่าเด้อเนาะ ไปแล้วสบายดีและสวัสดีวัดสุขุทุกคนเนาะ
แต่วันไปนั่งขี่น้องเนี่ย